สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านกับวันอังคารที่ 12 กรกฎาคม 2022 นะครับ วันนี้ก็เป็น 24 ชั่วโมงก่อน CPI Data ออกนะครับ ดัชนีราคาผู้บริโภคของตลาดเจ้าในสหรัฐอเมริกา แต่เห็นได้ชัดเลยนั้นเพื่อน 1 วันก่อน CPI Data ออกมาเนี่ย แต่ละข่าวมันแทบจะถล่มโลกเลยก็ว่าได้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตเศรษฐกิจ ข่าวความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นในรัสเซียยูเครน ข่าวจากประเทศจีน ข่าวในยุโรป แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนั้นเพื่อน ยังไงมาลุ้นไปด้วยกันนะครับ เขาบอกว่า estimate อยู่ที่ 8.8% ส่วนตัวเดาว่าน่าจะไม่สูงขนาดนั้นนะเพื่อนๆ คิดยังไงคอมเมนต์เข้ามานะครับ วันนี้แน่นอนมันกด Fear and Greed Index มาอยู่ที่ 16 นะครับ มาพูดถึงข่าวที่เราพอย่อยกันง่ายๆหน่อยนั้นเพื่อน ข่าวแรกมาพูดถึง PlayBoy นะครับ PlayBoy เขาจับมือกับ Sandbox สร้าง Meta Mansion โดยมีการสร้างคฤหาสน์เสมือนจริงบนโลก Metaverse มีทั้ง Social Gaming มี NFT NFT ของเขาเรียกว่า Rabbita นะครับ ซึ่ง Rabbita เนี่ยผมเข้าไปดูใน OpenSea ราคา floor price มันอยู่ประมาณ 0.2 ETH นะเพื่อนๆ และทางโปรเจกต์นี้เนี่ยเขาบอกว่าในอนาคตจะเปิดตัว NFT ใหม่ๆ เพิ่มในอนาคตอีกนะครับ ก็วันเปิดคฤหาสน์อย่างเต็มรูปแบบเนี่ยยังไม่มีวันที่แน่นอนนั่นเพื่อน แต่คอนเซปต์ของเขาเนี่ยเขาเรียกโปรเจกต์นี้ว่าการเข้ามาร่วมกันสร้างปรากฏการณ์แห่งความบันเทิงในรูปแบบใหม่ บนโลก Metaverse ของ Sandbox กับ PlayBoy Meta Mansion นะครับ ใครที่สนใจอัปเดตเพิ่มเติมตรงนี้เนี่ยเข้าไปดูได้ใน Twitter ของ Sandbox นะเพื่อนๆ ก็ถือว่าแปลกดีนะครับ บนโลก Metaverse เนี่ยมีทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นธนาคารนะครับ ในเรื่องของการเรียนรู้การศึกษาแล้วเนี่ย Playboy Mansion ก็มีนะเพื่อน คิดยังไงคอมเมนต์เข้ามานะครับ ต่อไปมาอัปเดตนิดนึงในเรื่องของ Grayscale Investment หลายคนคงจำได้ Grayscale Investment ยื่นขออนุมัติ Bitcoin Spot ETF ปรากฏว่าประธานกลตคุณ Gary Gensler บอกว่าใจเย็นๆ ยังไม่อนุมัตินะครับ แล้วทาง Grayscale เขาบอกไม่เป็นไร งั้นผมฟ้องกลตนะครับ ก็แน่นอนนะครับ เขาก็ทำอย่างที่เขาพูด และล่าสุดเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายระดับสูงของ Grayscale Investment เนี่ยเขาออกมาให้สัมภาษณ์เพื่อนๆ เขาบอกว่าการต่อสู้เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมในการยื่นขออนุมัติ Bitcoin Spot ETF ครั้งนี้เนี่ยอาจจะใช้เวลานานถึง 2 ปีนะครับ ก็เท่าที่ผมเข้าไปอ่านนะเพื่อนๆ หลักๆ เขาจะสู้ด้วย สองประเด็นด้วยกันนะครับ ประเด็นแรกเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ unfair discrimination หรือการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมนะครับ ก็เขาบอกว่าในเรื่องของ future ETF เนี่ยให้ผ่านแต่ spot ETF เนี่ยไม่ให้ผ่านเนี่ยถือว่าเป็นการเลือกปฏิบัติ และก็ในเรื่องของที่ Grayscale เขากล่าวหาทาง Sec นะครับ ว่าทางกลตสหรัฐอเมริกาหรือ Sec เนี่ยทำผิดกฎที่เขาเรียกว่า Administrative Procedure Act หรือการกระทำผิดวิธีปฏิบัติราชการนะเพื่อนๆ ก็ ถ้าเรามาเปรียบเทียบกับคดีของ Ripple XRP นะครับ Ripple XRP เนี่ยตั้งแต่ตอนที่มีเริ่มเป็นคดีความเนี่ยหลายคนก็บอกว่าเดี๋ยวก็จบเดี๋ยวก็จบนะครับแต่เนี่ยถ้า Grayscale เขาบอกว่าอีก 2 ปีเนี่ยเพื่อนๆ ผมบอกได้เลยว่ารอกันอาจจะยันหลานบวชนะครับทั้งที่ไม่มีลูกนะเพื่อนๆคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามานะครับ ต่อไปมาพูดถึง Three Arrows Capital นิดนึงหลังจากที่เข้าสู่ภาวะล้มละลาย เจ้าหนี้หลายๆเจ้าเนี่ยตอนนี้ก็พยายามติดต่อไปทาง Three Arrows Capital นะครับปรากฏว่าออฟฟิศของเขาเนี่ยไม่มีคนอยู่ร้างเหมือนป่าช้าเลยนะเพื่อนและที่สำคัญนะครับผู้ก่อตั้งและผู้ร่วมก่อตั้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเฮียตี Su Zhu แล้วก็คุณคาร์ลเดวีสเนี่ยก็ต่างหายต่อมไปเลยนะเพื่อนๆซึ่ง เมื่อ เดือนที่แล้วเราอ่านข่าวเกี่ยวกับการขายบ้านของคุณ Su Zhu นะครับทั้งที่บ้านหลังนั้นเนี่ยผมอ่านข่าวเมื่อไตรมาสสุดท้ายของปีที่แล้วว่าแกเพิ่งซื้อนะฮะในราคา35ล้านดอลลาร์สหรัฐ และเนี่ยอยู่ดีๆแกมาประกาศขายบ้านเนี่ยหลายคนบนโลกโซเชียลก็มองว่านี่ไงนี่คือแผนของคุณ Su Zhu ที่เตรียมเผ่นนะครับก็เพื่อนๆคิดยังไงกับข่าวนี้คอมเมนต์เข้ามานะครับใครที่อาจจะพบเห็นคุณ Su Zhu นะเพื่อนๆก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับเผื่อได้รางวัลนำจับนะเพื่อนๆต่อไปมาพูดถึง Algorand กันนิดนึงนะครับคือ Algorand เนี่ย มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงชื่อคุณ John Woods ซึ่งเคยเป็นอดีต Director of Architecture ของ Cardano Input Output Global เนี่ย ตอนนี้ย้ายมาอยู่เป็น CTO หรือ Chief Technology Officer ให้กับทาง Algorand ซึ่งป๋าชาวฮอสซินสันนะครับแกก็ออกมาทวีตแสดงความยินดีด้วยนะเพื่อนๆแกออกมาทวีตว่าเนี่ยคุณจอห์นเนี่ย ยินดีกับคุณจอห์นด้วยนะคุณจอห์นไปนั่งเป็น CTO ให้กับ Algorand นะครับโปรเจกต์ของ Algorand เขาก็ดีทีมงานเขาก็ดีหวังว่าในอนาคตเนี่ยเราอาจจะได้ร่วม collab หรือร่วมทำงานด้วยกันร่วมทำ research ด้วยกันในอนาคตนะครับ ก็ถือว่าป๋าชาวฮอสซินสันแกก็มีสปิริตนะเพื่อนๆเพราะว่าระดับเนี่ย Chief ขออภัยระดับ Director of Architecture เนี่ยนะย้ายไปอยู่ Algorand เนี่ยนะฮะแกก็ ออกมาแสดงความยินดีด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะฮะเพราะว่า ผมเห็นข่าวนี้เนี่ยตอนแรกผมก็เสียวเหมือนกันว่า อย่างนี้ถ้าเกิดย้ายออกไปเนี่ยเกิดแกไปเผาป๋าชาวเราเนี่ย อาจจะงานงอกได้นะเพื่อนๆนะฮะ ก็ปรากฏว่าป๋าชาวมาอวยพรได้สวยงามนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ2 วันก่อนถ้าใครจำได้ผมเพิ่งอ่านข่าวไปว่า ผู้บริหารระดับสูงของ JP Morgan ก็ลาออกไปอยู่ Algorand นะเพื่อนๆจริงๆหลายอย่างเกิดขึ้นกับ Algorand นะครับไม่ว่าจะเป็นเดือนที่แล้วเขาก็จับมือกับบริษัท Visa นะครับแล้วก็ยังเป็นสปอนเซอร์ให้กับ FIFA World Cup อีกด้วยนะเพื่อนๆส่วนเหรียญ Algo ของเราเนี่ยตอนนี้มันก็อยู่อันดับ 28 ใน Coin Market Cap หลังจากที่ไปแตะเนี่ยครั้งหนึ่งมันเกือบไปแตะ3ดอลลาร์สหรัฐนั้นเพื่อนตอนนี้อยู่ประมาณ30เซนต์นะครับก็มาลุ้นไปด้วยกันนะเพื่อนๆถือว่ามีการโยกย้ายเกิดขึ้นเยอะในสัปดาห์นี้นะครับ เมื่อวานนี้เราอ่านข่าวอะไรอะ Polygon นะครับ คนที่โปรเจกต์ต่างๆที่มาจาก Terra Luna เนี่ยนะฮะก็กว่า 48 โปรเจกต์ตอนนี้ย้ายไปอยู่ Polygon วันนี้ก็มาอ่านข่าวทาง เจ้าหน้าที่ระดับสูงของ Cardano เนี่ยก็ย้ายไปอยู่ Algorand นะเพื่อนๆ ส่วนคุณ Su Zhu จาก Three Arrow Capital ก็ย้ายบ้านหนีนะเพื่อนๆ ต่อไปมาพูดถึงข่าวนี้นิดนึงนะครับ ขอบคุณสยามบล็อกเชนได้มาจากสยามบล็อกเชนนะเพื่อนๆ เด็ก ศิลปินนะครับ อายุน้อยวัย 8 ขวบ สามารถทำเงินได้กว่า 50,000 บาท จากการขายภาพ NFT นะครับ ก็ ถือว่าเป็นอะไรที่เริ่มเห็นได้เยอะเลยนะเพื่อนๆ ลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยเข้ามาสร้างรายได้กับการ เขียนภาพการทำภาพ NFT ต่างๆนะครับ ซึ่งมันก็อดคิดไม่ได้นะเพื่อนเพราะว่าสมัยผม 8 ขวบเนี่ย ไม่เคยมีรายได้นะครับมีแต่รายจ่ายให้กับที่บ้านนะฮะไม่ว่าจะเป็นค่าขนม ค่าวิดีโอเกม ค่าจักรยานนั้นเพื่อน สิ่งเดียวที่เราเชี่ยวชาญก็คือการเป่าตลับเกมเวลาเกมมันเปิดไม่ติดนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนั้นเพื่อนเด็กใหม่ๆเนี่ยเรียกว่าทุกคนนะฮะตอนนี้เข้าใจในเรื่องของ NFT หลายคนเข้าใจในเรื่องของ Metaverse นั้นเพื่อนยังไงอดทนรวยนะครับ เพราะว่าในอนาคตผมเชื่อว่า คือถึงแม้ว่าสภาพตลาด ทั้ง NFT ทั้ง Metaverse มันจะเป็นแบบนี้นะ ผมก็ยังเชื่อใจนั้นเพื่อนว่าในอนาคตอีกไม่นานเนี่ย เราจะได้เห็นการยอมรับที่เพิ่มขึ้นนะครับ จากที่ผมอ่านข่าวทุกวันเนี่ยมันเห็นได้ชัดเลยนะเพื่อนๆ ก็หยุดยาวนะครับ สัปดาห์นี้หลายคนไปไหนมาไหนก็เดินทางปลอดภัยนะเพื่อนๆค่ำคืนนี้ก็มาลุ้นบอลด้วยกันนะครับลิเวอร์พูลกับแมนยูไนเต็ด ขอบคุณเพื่อนสมาชิกที่เข้าไปโหวตผลใน YouTube ชุมชนนะครับ เสียงส่วนใหญ่ก็เอนไปทางลิเวอร์พูลนะเพื่อนๆ ก็ยังไงมาลุ้นไปด้วยกันนะครับค่ำคืนนี้2ทุ่ม เอาละวันนี้ก็ประมาณนี้นะเพื่อนเช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม